สวัสดีครับ ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับผม นะ วันนี้เรามา นี่ครับ นี่วัตถุดิบชั้นดีครับเอาไปทำรังหนูครับ ช่วงนี้ อะไรนะฟางหายากนะครับ <laughs> ก้อนหนึ่งก็30 บาท40 บาทเนาะ นะครับ ก็เลยนะครับ ให้หลานๆมา เอานะครับ กระสอบเก็บใส่นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ วิตามินจากธรรมชาตินะครับ ผมนี่ครับเป็น กิ่งกระถินนะครับ เอาตัดเป็นก้อนเป็นก้อนเด้อลุงไอ้ นี่เด้อตัดประมาณทำนี่เด้อ มาคือใส่สอบเลย อันนี้ก็เศษที่เขาตัดทิ้งไว้ครับ แล้วก็มาขอเอานะครับ อันนี้ก็ขอพ่อหลวงละนะครับพ่อหลวงว่าเอามาได้เอาได้นะครับ เป็นของสาธารณะนะครับ นะครับ ต้นทุน0 บาทครับนะครับ ฟางก็ไม่ต้องซื้อนะครับ นี่ให้หลานๆมาเก็บนะครับ นี่ครับ เอาสั้นเหนือหันน้อยดื้อ เอาสั้นเหนือหันน้อยประมาณนั้น ครับประมาณนั้นนะ เดี๋ยวมันลงบอมันเกิกบอประมาณนั้นนะ ครับ วัตถุดิบชั้นดีเลยครับเนี่ย หนูชอบมากเลยนะครับเนี่ยนะครับ ฟางอัดก้อนก็ก้อน30 บาท40 บาทแต่อันนี้ ฟรีครับ ลงเฉพาะเลงนะครับ นี่บอสจำนี่ นี่บอสนี่ ลงเฉพาะเลงนะครับนะครับผม เก็บใส่เลยเก็บใส่เลย ต้นทุน0 บาทครับเลี้ยงหนูยังไงก็ได้ครับให้ประหยัดเนาะ วิตามินจากธรรมชาติก็ สูงครับกระถินนี่ search ใน Google ได้เลยครับว่ามีวิตามินมีแร่ธาตุอะไรบ้างนะครับเยอะมากนะครับ ต้นทุนไม่เสียด้วยแล้วก็ช่วย เรื่อง ไม่ให้หนูมันฟันยาวนะครับให้หนูมัน ช่วยมันเป็นสัตว์สันแทะเนาะให้มันแทะมันเลยเล่นนะครับเนาะ แล้วมันก็ได้วิตามินจาก กิ่งกระถินนะครับ หรือว่าภาษาเหนือกับผักกระเฉดนะครับเนาะ นะครับ ฟันเขาจะได้ไม่ยาวนะครับ ถ้าฟันเขายาวเขาจะกินอาหารไม่ได้บางทีบางตัวก็ตายนะครับถ้าฟันยื่นฟันยาวมากเกินไปนะครับ แต่ถ้า เราเอากิ่งไม้หรืออะไรลงให้เขาแทะเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ฟันเขาเขาจะช่วยรับคมฟันของเขานะครับไม่ให้มันยื่นมันยาวเนาะ นะครับ อันนี้ครับตัดจะเอาสอบมาใส่นะครับนะครับผม ครับต้นทุน0 บาทครับเลี้ยงยังไงให้ได้ให้ประหยัดนะครับเนาะ ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงที่พ่อหลวงเราบอกไว้นะครับเนาะ นะครับ ถ้ายิ่งเราลดต้นทุนมากเท่าไหร่นะครับ เราจะขายหนูได้กำไรมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเราเลี้ยงแต่อาหารสำเร็จรูป เช่นอาหารหมูนม อาหารกบ อาหารปลาดุกอะไรเงี้ย ผมว่าต้นทุนสูงแน่นอนนะครับ เราควรใช้อาหารธรรมชาติเข้ามาเสริมนะครับ แล้วก็ใช้โปรตีนจากอาหารสัตว์เข้ามาเสริมนะครับ โปรตีนจากธรรมชาติก็พวกนี้ครับข้าวโพด พวกมันนี่ก็ต้องเอามันที่แห้งนะครับ ถ้ามันอ่อนนี่มันเป็นยางนะครับ หนูกินนี่จะทำให้ท้องอืดนะครับ บางตัวก็ตาย บางตัวก็เมานะ ผมเคยลองซื้อมา50 กิโลนะครับ ให้ไม่ถึง10 โลทิ้งหมดนะครับนะผม และมันสดนี่มันเก็บไว้ไม่ได้นานนะครับ แต่ถ้าเป็นมันโม่แล้วก็ตากแห้งอะไรเงี้ยเราเอามาบดใส่อาหารอะไรได้นะครับ มันก็มีคาร์โบไฮเดรตอะไรก็เหมือนพวกข้าวโพดอะไรพวกนี้ครับ โปรตีนก็ 10-12% นะครับตรงนี้นะครับนะผมมีคาร์โบไฮเดรตมีอะไรโปรตีนอะไรครับนะครับเนี่ยร้านเก็บนะครับเนี่ยต้นทุน0 บาทครับเอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับไม่มีใครว่านะครับไปนะครับ ดีกว่าให้มันโดนไฟป่าเผา <laughs> นะครับอันนั้นก็เรื่องบรรยากาศทุ่งนาครับ อันนี้เป็นบ่อสระน้ำเก่าเมื่อก่อนผมก็เคยเล่นน้ำนี่นะครับสระน้ำลึกมากเลยนะครับ เมื่อก่อนเป็นดอยใหญ่นะครับขุดลงไปก็เหลือนิดเดียวนะครับ ขายหน้าดินหมดละขุดเป็นสระหมดนะครับ ก็ใครสนใจอยากเลี้ยงหนูก็ยินดีต้อนรับนะครับผม ที่ฟาร์มนะครับฟาร์มเล็กๆครับผมไม่ได้ทำใหญ่โตอะไรมากมายเนาะผมทำเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นฟาร์มตัวอย่างนะครับ ให้คนมาศึกษาเรียนรู้ที่ฟาร์มนะครับ ส่วนผมก็มีทีมงานมีสาขา มีเครือข่ายช่วยผมเลี้ยงนะครับ รวมๆกันก็300-400 บ่อนะครับ ทั่วประเทศนะครับผมมีพ่อแม่พันธุ์ป้อนตลาดให้ทั้งปีนะครับ แล้วก็หนูเนื้อนะครับ แต่หนูเนื้อยอมรับเลยว่าตอนนี้ไม่พอจริง ๆ นะครับ ยอดสั่งรวมๆกันโอ้โห400-500 โลทางภาคอีสานนะครับ อยากไปขายให้นะครับ รวมทั้งฝั่งลาวด้วยมันไม่มีคนมาขายให้นะครับ ต้นทุนสูงด้วยนะครับผม ก็ใครอยากเลี้ยงหนู ก็ติดต่อมาได้ครับผม ถ้าไม่มีที่ขายก็ ผมก็ยินดีให้รับซื้อนะครับแต่รับซื้อทุกท่านนะครับ แต่ว่าถ้าช่วงไหนหนูเยอะหรืออะไรเนี่ย ผมก็ต้องช่วยทีมงานช่วยเครือข่ายผมก่อนนะครับ ที่ว่าเขาซื้อพันธุ์จากผมไปนะครับผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ